ซ้ายมาเอ็ม ซ้ายเอ็ม ซ้ายเอ็ม ซ้ายมาเอ็ม ซ้ายเอ็ม ซ้ายมาเอ็ม ซ้ายมาเอ็ม เอ็ม เอ้ย นั่นไม้ลงถึงอะ มาเอ้ย ช้างเลยนะ เรื่อยๆ ครับ ลมพัดชายเขามาป่าเที่ยง ซ้ายมาเอ้ย โอ้ เจอมาเอ้ย เจอเอ้ย เจอมาเอ้ย เจอมาเอ้ย มาเอ้ย ขวามา ขวามา ขวามาเอ้ย นั่นแหละ ไป มา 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 ขึ้นสาม โตมาสี่ มานี่มา ไม้ลงถึง เดี๋ยวแกะมาก่อน มาเอ้ย มาเอ้ย มาผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวหยุดกินเหล้า มานั่น ไม้ถึงกัน ไม้ถึงกัน ปลายไม้ มาโตมา เอาผ่อนแล้ว ผ่อนแล้ว ก่อนลงเลย วันหนุกกันนะครับ ป่าเที่ยง วันเที่ยงครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนครับ <laughs> นี่ขามันไม่ใหญ่เกิน ไม่ใหญ่เกิน อ่ะ มึงไอ้น้อย เออ หมดข้าวไอ้ก้อนนะ ยังไงพอเปิดตัวถึงอะ แล้วรู้ไหมว่าจบหลังรถว่ากำนะ ทำว่าเหนื่อยนี่วะ แม่นว่าทำว่าเหนื่อยนี่วะ ตอบว่าพลูดีวะ เออ ทำว่าร้านนู้นย่างลงครับ เอากัปตันขึ้นมาก่อน กัปตันวางให้ดีนะ เห็นมา ทำไมขึ้นมาถึง ไม่เชื่อบ่าวกัน ลงมาล่างไงกัปตัน มาแลมั่งตา บนควนนี่ก็ทำอะไรกันนะ หุงข้าวหยิกผักเดียวนะ พอรุ่งถึง มาตัวมา ไม่ได้ทองเที่ยวตัวนี่ปลำๆ มันละปลาย บายบาย เรื่อยๆ พ่อพันธุ์ changhai เดี๋ยวแพงที่สุดตอนนี้ ราคาช้างพลาย แคบลากมาได้แล้วลำนึกว่า <laughs> มันอ่อนเดียวได้ชู้หลาวมันแหละ จะได้ตา อะไรก็ <laughs> ลากแค่ได้นู่นที่กลองไงวะ ถิ่นบอล <laughs> สั้นกว่าเพื่อนแต่แพงกว่าเพื่อนครับ บรรดาช้างพลายของ changhai ครับ พลายประเสริฐไม่เท่าครับ สั้นกว่าเพื่อนครับ แต่นิสัยอายุ แล้วก็น้ำเชื้อครับ ผลงานครับ 5 ล้านไม่ขายครับ พลายมาริโอ้ครับ นิสัยขั้นเทพครับ สมลูกติดมาแล้วเกือบ 10 ตัวครับ คลอด ลืมตาอ้าปากมาสองตัว ตายสอง แต่ตายสองตัวครับ ที่อยู่ในท้องอีกครับ มูลค่า 5 ล้าน ประเมินค่าต่ำ มาริโอ้ต่ำไปครับ ถึงงาจะสั้นครับ <coughs> นู่นหลังนู่น ไอ้บ่าว พระเอก changhai ครับ ไอ้สุดหล่อ changhai อันนี้ไม่ อสูรกายไม่ พระประเสริฐ ไอ้เจ้าหนูพระเอก อสูรกายโหดร้ายตัวนี้ ถ้าเบิ่งดีๆ มันก็มีหัวใจ ต้องอยู่หลัง อยู่หน้าไม่ได้ วัง วังให้ดีเว้ย ลงถึงอันนั้น มา เอ็ม เอ็ม กัปตันมาเร็ว มา มา ผ่อน ผ่อนมา เอ็ม เอ็ม ร้อนนอนเร็ว เอ็ม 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 เมื่อมาเอ็ม กินอยู่เร็ว นี่โตมาตรงนี้ มาถึงชัวร์มาโตเร็ว มาเร็ว มาเอ็ม เอ็ม กัปตัน มาเอ็ม เอ็ม เปล่า มึงอย่ายิกนะ มาเอ็ม เอ็ม ซ้าย มาเอ็ม ไม่ได้เดิน กัปตันนั่นแหละตา มาเอ็ม เอ็ม เมื่อมาเอ็ม กัปตันนั่นแหละตา ว่ามาเอ็ม เนี่ยโตมาแล้วนี่ มาเอ็ม เปล่า มาเอ็ม ซ้าย มาเอ็ม ซ้าย มาเอ็ม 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 ไอ้มันที่ปล้ำบาย ไอ้แจ็ควางไอ้ดีข้างหลัง มาเอ็ม ติดไม้มาไอ้แจ็ค ผลัด ไอ้นั่นผลัดใส่หัว ไอ้นี่โมนี่เดียว ไอ้ไม้ ไม้ โอ้ย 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 กัปตันได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้ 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 กวาดเดี๋ยว หาย เดี๋ยว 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 ช้างมา มา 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 ผ่อนก่อน มาเอ็ม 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 ซ้าย มาเอ็ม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  เมื่อมาเอ็ม ว่าเมื่อมาเอ็ม เมื่อมาเอ็ม แล้วมันจ้องอยู่นั่นแหละอาจารย์ ว่าเมื่อมาเอ็ม เปล่า เปล่าเลย เปล่า มาเอ็ม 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 ต้นนั้นก็ไม่หักนะ ไอ้แจ็ควาง ไอ้ไม้พกข้างบนนั้นพลัดใส่หัวแจ็คเอ้ย
ไม้พกกันตาย ได้กับไม้พก ไอ้ชื่อตายโหง
นั่น พานไม้ พานย้อน กัปตันละพานย้อน ไม้ยางพกกัน หลุดได้ไม่คนลงเดียว ไหวเที่ยว <laughs> มาโตมา กัปตันมาเร็ว มา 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 ซ้ายมาเอ็ม ซ้ายมาเอ็ม ต่อขึ้นมาตา มาเร็ว มา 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 วังไอ้โมนี่ ไอ้ยะ ละปลาย ละปลาย ละจอแล้วนั่นก็ร้อน ละขึ้นละลงอะ รู้จักพา รู้จักเลี้ยงช้าง ไม่ใช่ทรมานช้าง ไอ้พวกบาทหลวก โลกถ้วยทั้งหลาย อิ่มพุงอีแตกเลยขึ้น เหลือ ลำจำได้แล้วเว้ย เปลืองหญ้าเปล่าๆ เว้ย ตามใจไม่ได้นี่ ออกที่ออกมันอยู่ ของมึงข้างซ้ายออกอะไรจริง แล้วจะเอาละมา แล้วแต่ว่าออกประกาศคือได้มา ซึมปลากราดยางนิดนะ เนี่ย ลาดปะนี้ได้ ลาดแรงนักนิด โน่น โน่น มาพุงเอ็งอยู่เลย พุงกิน ไม่ปลองที่ไอ้ปลาไหนแล้วนี่ ไปขึ้นมา ไม่ใช่หนักนี่ ทำไมปะนี้ ไม่ใช่เหนื่อยเลยนี่ แต่ก็ไม่เหนื่อยเลยช้าง มากัปตันมา มากัปตันมา เดินเองไง ไม่ต้องนั้นนี่ วัยรุ่นอย่ากวนนี่ หมู่เนี่ยกวนแรง ไม่ได้ทำงานช้างกู ขวา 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 ให้เข้าขวาไปเลย หยิกขวามาเลย ได้ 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 รถอะ มา มา เอ็ม กัปตันมา มา มา มาเร็ว ต่อรางแล้ว กินต่อรางแล้ว มา มา มาเร็ว มา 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 เออ มา มาเลย แม่ม อยู่แค่เดี๋ยว ยองแยง ยองแยง ช้างหลอน วังแต่มันนะ มาเอ้ย มาเอ้ย มาลูกมา มานี่ มา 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 เอ็ม มาเอ้ย ไปเล่นน้ำแล้ว มาเร็ว เอ็ม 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 มาเอ้ย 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 เดี๋ยวกูให้ไหม มา ขวามาเอ็ม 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 มาเอ้ย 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 มาเอ็มเอ้ย เอ็มเอ้ย มาเลย มาเลย มาเร็ว มา เล่นน้ำแล้ว มานี่มา มาเอ้ย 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 เออ มา เอา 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 ถอยไปขวา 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 ไปขวา ไป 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 ไปขวา ไป ไปขวา ไปขวา ไป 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 โอ้ย ขวาไปเลย เออ ไป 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 ขวากุยก่อน ขวากุย ขวากุย กุย ไปกุย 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 ไปเกียร์ยก ยก ยก เอาเกียร์ยก ยก ยก เอา ยก ยก เอา กุยยก ไอ้เนี่ยตัวอยู่หน้าเราว่ะป้า ยก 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 ยัง ต่อยก ยกไป ยก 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 ท่า ยก ท่า ยก ยก ยกเอา ยก ยกเอา โอ้ย ไม้พ้นแล้ว ยก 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 ไป ยก ไป ขวา ยก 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 ยกเอา ยก ยกเอา ยก ยกเอา ยก ยกเอา ได้ มา ซ้ายมาเอ็ม เดี๋ยวโต เอาโตก่อน เล่นน้ำก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เข้าแก่ไม่ได้ เอาไปยัดมา เล่นตา เล่นตา เล่นก่อน เล่นเสร็จก่อน เล่นเสร็จก่อน ช้างสามพระ ช้างสามพลาย ควายสามถึก นาลึกสามแปลง ทวดสอนให้ฟังว่าพันพรือแล้ว เอาลองแลแล้วเสียงวะ พอได้ปล้ำไหมเสียงวะ มาดูแล้วครับ ช้างสามพลายตอนนี้เจ็ดแปดพลาย เข้าแก่กันไม่ได้ครับ แกว่าก็ว่าพอได้ เพิ่งได้รู้สึกกัน เข้าแก่กันไม่ได้ เข้าใกล้กันไม่ได้ ควายสามถึก พอเข้าแก่กัน ผูกถึงกัน มันควันกันนะ นาลึกสามแปลงนะ นาลึกครับ นาเนี่ย ส่วนนาเนี่ยก็มันอยู่ในบึงในหนองอยู่ข้างล่างไปครับ มันพอได้ปล้ำ พอได้ทำครับ วันๆ ต้องทำไรกันครับ วังกัน เหนื่อยปล้ำกัน เอ้า มาก็มาแล้ว ที่เกิดวันไหนลูก ไอ้เดิมนี่เมียมึงเกิดวันไหนเดิม เออ เดี๋ยวใจ อิ่ม พุงนี่แตะอยู่เลย โอ้ ดึงไม้มาด้านบนครับ ไม้ลงล่างครับ ช้างลากหงายขึ้นครับ ถ้าดึง ถ้าปล่อยตามหน้าไม้ พอโค่นลงไปแล้วครับ ลงไปเป็นอกก่อนครับ ช้างต้องเดินลงไปดึงมาขึ้นมาครับ เอา เดี๋ยวใจดู โตเล่นน้ำเซ็ตๆ เลย เปิดให้เต็ม เปิดให้หน้าไปเลย พายขวาเดี๋ยว โซ่คล้องเกลียวแล้ว ไป พายขวา ไป ได้ ไป พายขวา พายขวา เอ้ย พายขวา ไป ไปเลย ไป ไปขวา เอ้ย ไปขวา เอ้ย ไปขวา เอ้ย ขวา เอ้ย โอ้ย ไป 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 ไปขวาอุ้ย ขวาไป ขวาอุ้ย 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 ขวาไปอุ้ย ไป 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 ไม่ใช่กล้วย แม่มตัวรับกูไลฟ์สดอยู่ ขวา ยก ขวา ยก มายก มายก เกต ยก เกต ยก ยก เกต ยก ยกไป ยกไป ยก เอา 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 ไป ออกไปก่อน ไป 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 เอา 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 ตาย โอเค ได้นะพี่ พี่อย่าก้าวแกมันก่อน ตาย โอเคครับ หนึ่งรอบครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ